สวัสดีค่ะทุกคนตามสัญญาค่ะ วันนี้ลี่จะมาทำคลิปนะคะ แนะนำสถานที่มูเตลูที่วัดแขกสระบุรีนั่นเองนะคะ ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะ การมาที่นี่เนี่ยเราจะมีทั้งหมด 11 จุดให้ไหว้นะคะ เราก็จะไปตามแผนที่นะคะ ในแต่ละจุดลี่ก็จะไล่จากที่ที่ 1 จนถึงที่ที่ 11 ให้ดูนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยลี่จะไม่ได้เล่าในแต่ละจุดที่แบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ทุกคนก็ลองดูภาพโดยรวมแล้วกันเนาะแต่อยากจะบอกว่าไปแล้วดีมากๆ อย่างองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นองค์บรมครูองค์ดำนะคะ ซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่ปีชงนะคะ ใครโดนคุณไสยโดนของทำอะไรไม่ค่อยขึ้นจากที่เคยขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้นเนี่ยมาไหว้ที่นี่นะคะ ที่นี่จะรวดเร็วทันใจมากจริงๆ แล้วก็องค์พระแม่สตินะคะ คือองค์พระมารดาของโลกนั่นเองจักรวาลนั่นเองนะคะ ซึ่งในภาษา ลิก็เป็นช่วงนิดนึงเพราะว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเนี่ยก็คือพราหมณ์โก้นะคะ ก็ได้สวดนะคะ แล้วก็นำในส่วนของตัวลูกประคำแล้วก็จี้ขององค์พระแม่สติเนี่ยมาให้เราด้วยนะคะ คือท่านให้กลับบ้านมาแล้วก็บอกว่าไปสวดนะคะ แล้วก็ถวายพระแม่นะคะ แล้วก็สวดชื่อองค์พ่อพระพิฆเนศก็ได้นะคะ แล้วก็ถวายบุญท่านนะ มันก็จะเป็นลูกประคำแล้วก็เป็นจี้นะคะ ไปร้อยใส่เอาเองนะ ก็รู้สึกดีมากๆเลย แล้วท่านก็เจิมในส่วนของหน้าผากให้นะคะ เหมือนเป็นเครื่องหมายแสดงว่าเรามาถึงที่นี่แล้วเรามาขอพรสำเร็จแล้วนะคะ ใครที่มานะก็มามูเตลูนะคะ มาบนบานศาลกล่าวพระแม่ได้นะ จะกินมังสวิรัติกี่วัน จะกินเจกี่วันแล้วแต่นะคะ ที่เราสะดวกได้เลยนะ ก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมต่างๆนะคะ ที่ในวัดที่มีทั้งหมดเนาะ
เดี๋ยวลี่จะใส่ชื่อเพจทางวัดไว้ให้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ลองไปตามดูตามชมกันนะคะ อย่างที่บอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปดูตัวลี่เนี่ยประทับใจและคุ้มค่าที่ได้ไปวัดนี้มากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย